ฝากกดแชร์กด subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้ง และหลาย ๆ ครั้งเหมือนเดิม วันนี้ก็จะมารีวิวเป็นเลนส์ของ Canon ยอดเลยเหรอ เป็นเลนส์ของ Canon ยี่สิบแปด หนึ่งร้อยสามสิบห้า ยู เอส เอ็ม หรือ Ultrasonic นี่เลยครับ ก็ประมาณนี้
สวยเหมือนใหม่
เหมือนใหม่ โฟกัสแล้วใช่ไหมโฟกัสปะเนี่ยหรือโฟกัสหน้าสั่นๆอยู่
<laughs>
<laughs> อ่าโอเค กล้องมันโฟกัสหน้าสั่นๆอยู่นะครับ นี่โฟกัสเลนส์ละ ก็ประมาณนี้เลย ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้มี กันสั่นด้วยนะครับ หรือ stabilizer
พ่อจะกอดน้องหรือว่า
นี่ครับ
พ่อจะกอดน้องหรือว่า หรือว่าไม่ให้เห็นเนี่ย
ไม่ให้เห็น ไม่ให้กล้องโฟกัส นี่ครับ ก็มีตัวนี้มี stabilizer ก็คือระบบกันสั่นนะครับ ยี่สิบแปด หนึ่งร้อยสามสิบห้า ของ Canon เป็นเลนส์ อี เอฟ นะครับ ใส่ได้ทั้งกล้อง full frame และ ดี เอส แอล อาร์ ประมาณนี้เลยครับ ก็สภาพถือว่าสวย ได้มา
คมกิ๊บ
ได้มาพร้อมฝาหน้าฝาหลัง ฮูดและฟิลเตอร์ ตัวนี้ผมได้มาในราคา ห้าพันเก้าร้อย บาท เป็นราคารวมส่ง ก็ถือว่าโอเคเลย สำหรับใครที่ ชอบเลนส์ระยะนี้ เป็นระยะที่แบบครอบคลุมที่แบบไม่ได้ไกลมาก แล้วก็ไม่ได้ใกล้มาก
แล้วก็คมกิ๊บเหมือนอาจารย์คมกิ๊บเลยนะครับ
ถูกต้องครับ คมกริบแน่นอนครับ เป็นเลนส์ full frame แต่กล้อง ดี เอส แอล อาร์ ก็ใช้ได้นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลย มาดูสภาพกันบ้างครับ ฝาแท้ แต่ฝาอาจอาจจะไม่ใช่ตรงรุ่น เพราะตรงรุ่นน่าจะเป็นฝาอีกแบบหนึ่ง ประมาณนี้ มีฟิลเตอร์มาให้ด้วยนะครับ มี hood ตรงรุ่น ดูหน้าเลนส์ครับ เป็นไงครับ สวยมาก นะครับ สวย เดี๋ยวผมถอดฟิลเตอร์ออกด้วยดีกว่า เป็นไงครับ ถือว่าสวยงามมาก ตัวนี้ขนาดหน้าเลนส์เจ็ดสิบสองมิลนะครับ F ที่ สามจุดห้า ถึง ห้าจุดหก ถือว่าโอเคเลยสำหรับผมนะครับ ใครที่หาเลนส์มันไม่โฟกัส มันเห็น นี่อ่าไม่โฟกัสละ โอเคประมาณนี้คือผิวรอบๆนะครับ สวยงามมาก เป็นไงครับ ให้ดูใกล้ๆ ผิวรอบๆเห็นไหมครับ สวยงามเลยครับ ไร้ริ้วรอยยางไม่บวม ยางไม่ย้วยไม่เหนียว
เยี่ยมไปเลย
นี่ประมาณนี้ ก็ถือว่าโอเค เป็นไงครับ หน้าสวยใสมาก เพื่อนๆคิดว่ายังไงบ้างครับตัวนี้ เลนส์ระยะนี้แล้วมีกันสั่น ในราคา ห้าพันเก้าร้อย บาท ฝาลังแท้ด้วย เป็นเมาส์เหล็กนะครับ
ใช่ครับ
แข็งแรงทนทาน
งานอลังการงานสร้างนะครับ
อลังการงานสร้างด้วย นะครับ มีการสั่น ก็สวยงาม ภาพที่ได้ออกมาผมถือว่าโอเคเลยนะครับ เป็นอีกระยะหนึ่ง คล้ายๆเลนส์ก่อนหน้านี้ที่ผมเคยรีวิวไป ไม่ว่าจะเป็นพวก ยี่สิบแปด แปดสิบ ยี่สิบแปด ร้อยห้า ตัวนี้ระยะ คล้ายๆกัน แต่มีดีที่มีระบบกันสั่น มีระบบกันสั่นเข้ามา แล้วก็ใช้ได้ทั้ง auto และ manual ถนัด auto ใช้ auto ถนัด manual ใช้ manual ก็เหมือนหลายๆตัวที่ผมเคยรีวิวไป มีทั้ง auto และ manual แต่อันนี้มันเป็นเลนส์ ผมว่าสวยนะครับ ก็เทียบกับราคาแล้ว ผมว่าก็น่าหามาใช้ เป็นเลนส์ที่แบบ ครอบจักรวาล ครอบจักรยาน ภาพตัวนี้ผมได้ไปลองถ่ายมาแล้ว ผมประกบกับกล้อง หกสิบ ดี ที่ผมได้มาที่ผมเคยรีวิวไปแล้ว เอาตัว หกสิบ ดี ไปลองถ่ายกับเลนส์ตัวนี้ ถือว่าได้ภาพที่สวยนะครับ หน้าชัดหลังละลายได้เช่นกัน แล้วก็ระยะซูมประมาณนี้เลย นี่นะครับ ซูมประมาณนี้ นี่ ถือว่าโอเค เดี๋ยวลองใส่ hood ให้เพื่อนๆดู hood ตรงรุ่น สวยงาม คือพออยู่กับ hood แล้ว ต้องบอกว่ามันสวยงามจริงครับ ไม่ว่าจะเป็นเลนส์ตัวไหนก็แล้วแต่พอใส่ hood อยู่ที่คนชอบเลยครับว่า จะชอบใส่ hood ไหม บางคนก็ไม่ชอบใส่ hood อย่างผมเนี้ย ผมถ่ายผมก็ไม่ค่อยชอบใส่ hood นะครับ แต่ถ้ามีแสงเยอะก็แนะนำว่าใส่ดีกว่า ใส่ hood แล้วเป็นไงครับ สวย เป็นไงครับ ซูมก็ประมาณนี้ อืม ใช้ได้เลย พอใส่ hood แล้วก็ดูสวยงาม ภาพจากเลนส์ตัวนี้ก็เหมือนที่เกริ่นบอกไปก่อนหน้านี้ ผมใช้กับกล้อง หกสิบ ดี ก็เดี๋ยวเพื่อนๆไปดูรูปในท้ายคลิปได้เลย เดี๋ยวผมจะลองมาเกาะกับ body ให้ดูว่าพออยู่กับ body แล้วมันประมาณไหน เวลาเพื่อนๆลองดูก็จะได้รู้ว่าเอ๊ะเลนส์ขนาดนี้ระยะประมาณนี้พออยู่กับกล้องแล้วมันใหญ่ไหม พูดถึงเรื่องน้ำหนัก ก็ไม่หนักเลยนะครับ เบากว่า ยี่สิบแปด สามร้อย ที่ผมเคยรีวิวไป ตัว ยี่สิบแปด สามร้อย ตัวนั้นหนักกว่าครับ แต่เขาได้ระยะที่แบบครอบคลุมมากๆ คือแบบพกตัวเดียวก็ได้เลย ประกบกับกล้อง หกสิบ ดี ลองดูครับว่าออกมาหน้าตาประมาณไหน ยังไงครับ สวยใช่ไหมล่ะ อ่า ยี่สิบแปด ร้อยสามห้า พออยู่กับ body แล้ว เพื่อนๆว่ามันโอเคไหมครับ สวยงามเลยทีเดียว อืม เป็นเลนส์ที่ใครๆก็อยากหามาใช้ ใครที่มือไม่ค่อยนิ่งนะครับ ตัวนี้ผมว่าแนะนำเลย มันมีการสั่นนะ ถือว่าโอเคเลยอ่ะ อืม อย่างผมเนี่ยผมก็มือไม่ค่อยนิ่ง บางทีก็มือสั่นก็ พอใช้มีแบบมีการสั่นแล้ว ถือว่าเห็นภาพออกมาที่แตกต่างเหมือนกัน ก็ประมาณนี้ครับ พออยู่กับ body หกสิบ ดี สวยใช่ไหมครับ เลนส์ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ประมาณนี้ ตัวนี้ถ่าย macro ได้ด้วยนะครับ ถ่าย macro ที่ระยะ ศูนย์จุดห้า slash หนึ่งจุดหก เอฟ ที เห็นไหมเอ่ย นะครับ ผมจะลองเกี่ยวกับเรื่องโฟกัสให้ดูนะครับว่าโฟกัสเร็วและเงียบจริงไหมกับ Canon ยี่สิบแปด ร้อยสามสิบห้า Ultrasonic ได้ยินเสียงไหมครับ โฟกัสเร็วเลยของข้างนี้มั่ง เป็นไงครับ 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 โฟกัสเร็วมาก แล้วเดี๋ยวเรามาดูภาพกันว่าเป็นไงบ้าง นี่เลยครับ จอค้ำไปหน่อย แต่ภาพถือว่าโอเคเลยไหมครับ โฟกัสเร็วด้วย และเงียบจริง หน้าชัดหลังละลายได้เช่นกันเลยครับ เป็นไงครับ ผมแนะนำอีกตัวหนึ่งครับว่าเป็นเลนส์ที่แบบระยะกำลังดี น่าหามาใช้ โฟกัสเร็วและเงียบ แถมมีกันสั่นด้วย แต่ราคามันก็จะเกินขึ้นไปหน่อยสำหรับที่ผมเคยรีวิวมาก็ ที่ผมเคยได้มารีวิวก็จะเป็นเลนส์ตัวพันกว่าบาท ไม่มีกันสั่นแต่ภาพก็ถือว่าโอเค ถ่ายใช้งานได้เหมือนกัน แต่ตัวนี้มีกันสั่นราคาก็จะสูงขึ้นมาแล้ว เป็นเลนส์ full frame ด้วยแล้วก็ระยะ ที่แบบใครๆก็อยากหามาใช้ครับ มันกำลังดี สวยด้วยภาพออกมาดี หน้าชัดหลังละลายได้เหมือนกัน ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเลนส์ ระยะ ประมาณนี้ F ที่ สามจุดห้า ถึง ห้าจุดหก แล้วเดี๋ยวผมจะลง รูป ที่ถ่ายกับ กล้องตัวนี้แล้วก็เลนส์ตัวนี้ก็คือถ่ายกับกล้อง หกสิบ ดี ประกบกับเลนส์ ยี่สิบแปด ร้อยสามสิบห้า ไว้ในท้ายคลิปให้เพื่อนๆดู ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วย แล้วผมจะมารีวิวทั้งเลนส์มือหนึ่งและมือสอง รวมทั้งบอดี้ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีก ขอบคุณมากครับ